เดี๋ยวคุณป้ารอด้านนี้นะคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะด้านนี้ด้านคนละค่ะ ไม่ก็มันจะได้ไม่ร้อนนะคะนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวพอเรือมาแล้วเราก็ค่อยไปขึ้นนะคะ
ขออนุญาตทดสอบไมโครโฟน
ไม่ต้องเข้าไปครับ เดี๋ยวท่านมาหาเอง ท่านเดินมาหาเอง เดี๋ยวท่านมาหาเองครับ เดี๋ยวท่านเดินมาหาเองครับ ไม่ต้องตกใจ
พี่ครับ
น้องครับน้องจ๋า ได้เดี๋ยวท่านเดินมาหาเองครับใจเย็นเดี๋ยวท่านเดินเข้ามาหาเราเอง
ตบมือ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 
ครับ ขอบคุณมากครับ
ตบมือตบมือตบมือ
เปิดกว้างๆเลยบอลไม่จัดอะบอล เออบอลจัดดิ
สวัสดีครับผม
ถอยกว้างเลยถอยกว้างเลย
ในนาม
เออจัดหน่อยเว้ยบอล
ในนามของเครือข่ายไทยรักดินนะครับ ในฐานะที่พี่น้องเหล่านี้ถูกทอดทิ้งมาตลอดระยะเวลา 20 ปีนะครับ แต่ว่าพี่น้องเหล่านี้ทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องสิทธิและสถานะบุคคลนะครับ ทั้งหมด 1,500 กว่าคนนะครับ ที่มีรายชื่อที่เราส่งให้กับทางกระทรวงทางมหาดไทยแล้วนะครับ เพราะว่าท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ เป็นประธานในการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมซึ่งเครือข่ายการแก้ปัญหาคืนสัญชาติคนไทยสี่จังหวัดประจวบชุมพรระนองพังงาซึ่งเป็นสมาชิกของพีมูฟครับอนุกรรมการแก้ไขปัญหาด้านสิทธิและสถานะบุคคลในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ
กล้องนี้ครับท่านนายกครับ
ท่านนายกกล้องนี้ค่ะ
ได้ไหมเอาสิไหม
ผู้ที่เดินทางเข้าออกณจุดนี้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศนะครับ ซึ่งรองจากจุดผ่านแดนถาวรแม่สายจังหวัดเชียงราย ทางมาเยือนจังหวัดระนองในครั้งนี้ ผมขออนุญาตต้อนรับท่าน ด้วยความยินดียิ่งและขอขอบคุณท่านและคณะ
มูลค่าส่งออกจะเพิ่มขึ้นประมาณ 300 ล้าน เนื่องจากว่ามีการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงออกไปฝั่งเมียนมา ซึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนคือไปที่เกาะ 2.1 แล้วก็ไปที่ตรงมัตตมะ ซึ่งใช้ในการสำรวจขุดเจาะปิโตรเลียมนะครับ ก็จะมีการนำเข้าส่งออกอุปกรณ์ขุดเจาะรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าสำรวจแล้วไม่มีก็น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะไม่ได้ส่งไปที่แท่นขุดเจาะนะครับ
ส่วนภาพรวมการนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับ ในปี 2565 นะครับ มีปริมาณนำเข้า 280,000 ตันนะครับ ในปี 2566 มีปริมาณการส่งออก 31,000 ตันนะครับ สำหรับการส่งออกนะครับ ทาง
ของตม.จังหวัดระนองเนี่ยประจำจุดท่าเทียบเรือสะพานปลานะครับ เวลาเปิดทำการเราเปิดเวลา 06.30 น.นะครับ และปิดทำการเวลา 24 นาฬิกานะครับระยะทางจากท่าเทียบเรือระนองไปยังเกาะ2เนี่ยมีระยะทางประมาณ5 กิโลเมตร
ลาว 87 คน กัมพูชา 9 คน เวียดนาม 1 คน และอื่นๆ 561 คน 5 อันดับกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวมากที่สุด คือ 1. กิจการเกษตรและปศุสัตว์ 2. กิจการแปรรูปสัตว์น้ำ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวระนองทุกท่านครับ ดีใจครับวันนี้ได้มาระนองครั้งแรกในรอบเมื่อกี้นั่งนับมาในรถก็ประมาณ 40 ปีแล้ว นะครับ ก็วันนี้มา กับทั้งคณะรัฐมนตรีก็ซาบซึ้งถึง การต้อนรับ อย่างอบอุ่นจากพี่น้องชาวระนอง ซาบซึ้งถึงความจริงใจที่ชาวใต้มีให้กับพวกเรานะครับ ถึงแม้เป็นจังหวัดเล็ก แต่ว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ ความจริงใจความอบอุ่นที่เราได้รับวันนี้ จะประทับใจไปโดยไม่รู้ลืม จริงๆแล้วครม.เรากับทาง ระนองก็เป็นเครือญาติกันนะครับ เพราะทางท่านรองนายกเองก็เป็นเขยที่นี่นะครับ เราทราบถึงความ คุณจ๋ามีรอยยิ้มที่หวานที่จริงใจยังไงก็มัดใจท่านรองนายกได้ นะครับ มาฟังการ present เรื่องของ ท่าเรือวันนี้นะครับ มีหลายๆมิติ รัฐบาลนี้ยินดีสนับสนุนการปรับ ท่าเรือตรงนี้ ให้มีการยกระดับมาตรฐานขึ้นมาสูงขึ้น เพราะเราคำนึงถึงเรื่องของการค้าชายแดน การเดินทางระหว่าง นักท่องเที่ยวที่มาจากพม่าหรือว่าเรื่องของการทำงาน นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่าการที่เราจะปรับปรุงแต่ท่าเรืออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด การที่เรามีการขนส่งสินค้า มีการทั้งสินค้าขาเข้าขาออก เรื่องที่สำคัญคือ ผู้ประกอบการต้องการความสะดวกสบาย ต้องการ one stop service นะครับ เวลามาแล้วไม่ต้องเสียเวลาในการคอยหรือว่าต้องผ่านหลายๆโต๊ะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนี้ ที่จะทำให้ ท่าเรือ ระนองอันนี้ มีความทันสมัย นะครับ แล้วก็มีความสะดวกสบายในการใช้ ตรงนี้ก็ยืนยันครับว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่การ ทำให้ ท่าเรือนี้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของการประมงถือเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เรื่องของการที่เราแก้ไขปัญหา IUU มา ก็สำเร็จไปได้เปราะหนึ่งแล้ว ซึ่งก็เข้าใจว่าทำให้ปลดล็อกเรือประมงไทยให้ออกไปค้าขายดีขึ้น นะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นครับ
กราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินครับ
ท่านนายกครับเชิญทางด้านหน้าเลย
ไม่ต้องลุกนั่งนั่งนั่ง
ขอทางนี้หน่อยนะครับ ขอพูดทางนี้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับ